สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้ง ปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับก็คือเราไม่สามารถ กดไทยอังกฤษที่แป้นพิมพ์ได้ครับเวลาจะเปลี่ยนภาษานะครับบนแป้นพิมพ์เนี่ยต้องมากดแบบเนี้ยนะครับ สำหรับ Windows 10 นะครับมันจะมีวิธีการเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นกรณีภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับให้เราพิมพ์ไปว่าlanguage นะครับประมาณนี้มันก็ขึ้นแล้วครับเนี่ย language setting ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะประมาณตั้งค่าภาษานะครับสามารถพิมพ์ในช่องค้นหาได้เลยนะครับเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรานะครับ หานะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ประมาณสักบรรทัดที่3นะครับ ตั้งค่าคีย์บอร์ดนะครับตั้งค่าแป้นพิมพ์ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาข้างล่าง นะครับเลื่อนลงมา แล้วเลือกนะครับAdvanced Keyboard Setting นะครับ หลังจากนั้นเข้าสู่หน้านี้นะครับให้เราเลือก Input Language Hotkey นะครับ หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเลือก Change Key Sequence นะครับกดเข้ามานะครับ ตั้ง ตรงนี้นะครับ1จุดแล้วก็ตั้งตรงนี้อีก1จุดนะครับกดโอเค นะครับกด Apply นะครับแล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยน นะครับ ภาษาที่แป้นพิมพ์ได้ นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ